เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือน เพื่อนในบ้าน จากวัดใหม่เจริญพร ก็มาพบกับบรรดาท่านสาธุชนแล้วตามปกติ เมื่อสองวันที่แล้ว คุยแยกออกไปถึงเรื่องบ้านเมืองถ้าไม่คุยบ้าง เดี๋ยวก็จะหาว่าเรานี่ไม่ไม่รักบ้านเมืองเลยหรือหรืออย่างไรไม่ห่วงประชาชนหรือไม่ห่วงทหารบ้างเลยหรือหรืออะไรเงี้ยห่วงถ้าเขาอนุญาตให้ได้นี่ พระไปเลยนี่ถือธงนำหน้าเลยล่ะ <coughs> ขออภัยทั้งทางน้ำท่วมทางอะไรก็ยังไม่ไม่สั่งไม่ซานะโน่นจะสั่งจะซาก็ปริมปริมเข้าเดือนพฤศจิกาโน่นแหละถึงจะหายแน่เอาคราวนี้ก็มาเข้าเรื่องของเราละนะเข้าเรื่องของเราสักทีเมื่อพระพุทธองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทศโปรดโพธิเทพบุตรพุทธมารดาเสร็จแล้วก็ทำยมกปาฏิหาริย์ทำยมกปาฏิหาริย์ก่อนแล้วก็เสด็จขึ้นไปพุทธมารดาแล้วก็เสด็จกลับลงมาบอกท้าวสักกะเทวราชว่าจะลงไปยังโลกมนุษย์แล้วท้าวสักกะเทวราชก็เนรมิตบันไดบันไดเงินบันไดทองบันไดทองบันไดแก้วบันไดเงินให้พาดไว้ที่หัวบันไดพาดไว้ที่เชิงเขาสูงแล้วก็ชายบันไดนั้นปลายบันไดนั้นก็พาดอยู่ที่แผ่นพื้นศิลาใหญ่ณเมืองสังกัสสนครซึ่งเทวดาเทพพรหมทั้งหลายก็แห่แหนกันตามมาส่งเสด็จคันนับจำนวนไม่ถ้วนบางก็ถือพิณดีดนำหน้าบางก็ถือพัดใบพานไอ้พัดใบใหญ่ๆหมุนติ้วไปติ้วมา <laughs> พระองค์ก็เดินอยู่ท่ามกลางหมู่เทพพรหมแล้วพระองค์ก็ทรงแสดงปาฏิหาริย์ให้ ให้สัตว์ วันนั้นสัตว์ที่ได้เห็นพระพุทธเจ้า ก็ให้ ก็ให้สัตว์ทั้งสามภพเนี่ยได้ได้มองเห็นกันแลโล่งโปร่งตลอดหมดเลยนะ แลโล่งโปร่งตลอดหมดเลยให้สามภพนี่ได้มองเห็นกันมีโลกมนุษย์โลกสวรรค์โลกนรก แลโล่งโปร่งตลอดเลยนะ พระสิริวิลาสที่งดงามเปล่งปลั่งคือ ฉัพพรรณรังสีและอะไรต่างๆเนี่ยมัน มันวิลาสวิไลงดงามที่สุดอะใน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 ขณะนั้นมันงดงามที่สุดคือเปล่งบารมีอย่างเต็มที่ งดงามที่สุด ในสามโลกนี่ไม่มีใครเทียบเทียมได้ งดงามมาก แล้ว ครั้งนั้นน่ะ ทั้ง มนุษย์และสัตว์ เล็กสัตว์น้อยยันมดดงมดดำมดแดงอะไรต่างๆเนี่ย ล้วนล้วนแล้วแต่ปรารถนาพุทธภูมิกันทั้งนั้นเลย สัตว์นรกก็มองแลเห็นกัน อยู่ในนรกก็มองแลเห็นกันแล้วก็มีความสุขนะวันนั้นน่ะไม่มีความทุกข์ แล้วสัตว์ที่แลโล่งโปร่งตลอดนั้นก็ ปรารถนาพุทธภูมิทุกทุก ทุกสัตว์เลยอ่ะนะไม่มีใครไม่ปรารถนา ในอนาคตการนั้นเลยนะตอนนี้ยังไม่ได้เป็นก็ไม่เป็นไรแต่ว่าในอนาคตการเบื้องหน้าโน้นจะใกล้จะไกลก็ขอให้ได้เป็นพระพุทธเจ้า หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือขอให้ได้เกิดในแดนชมพูชมพูทวีปหรือประเทศอินเดียอย่างเงี้ย นะปรารถนากันอย่างนี้ทั้งหมด โอ้โห ขณะนั้น พระสารีบุตร ก็กระทำการอัญชลีเข้าไปหาพระพุทธองค์ พร้อมกับ ตรัสธรรมเทศนาพร้อมกับ ด้วยความยินดีโดย โดยกล่าวพระคาถาว่านะเมทิโถอิโตปัปเพเป็นอาทิ ความข้อความก็พระสัพพัญญูทั้งหลายเนี่ย เมื่อได้แสดงยมกปาฏิหาริย์เสร็จแล้ว ก็จะขึ้นไปโปรดเทพบุตรพุทธมารดา บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แล้วก็จะเสด็จลงมายัง เมืองสังกัสสนคร ที่แห่งนี้ อันนี้ แค่พูดแค่นี้เนี่ย บรรดาสัตว์ทั้งหลายก็ อันนี้เขาเรียกว่าเทศนาหรืออย่างไรก็ไม่รู้แต่พูดแค่นี้เนื้อความแค่นี้ บรรดาสัตว์ทั้งหลายก็บรรดาสัตว์ที่วิหาริกทั้งหลายของ พระภิกษุของ พระสารีบุตรเนี่ย ห้าร้อยคนนี้ก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ก็สำเร็จเป็นพระอรหัตผลหมด ส่วนบรรดาสัตว์ต่างๆ ธรรมาภิสมัยทั้งหลายนั้นได้สามสิบโกฏ และภิกษุนั้นห้าร้อยที่เป็นสัตว์ที่วิหาริกคือเป็นลูกศิษย์ของเฉพาะของพระสาสารีบุตรเนี่ย ได้ห้าร้อยคน เป็นพระอรหัตผลทั้งหมด และ ดังที่จะรู้มา ว่า พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เนี่ยตั้งแต่ภัททกัปเนี้ย เมื่อแสดง ยมกปาฏิหาริย์แล้วเสด็จขึ้นไปโปรดเทพบุตรพุทธมารดาแล้วเสด็จลงมาณสังกัสสนครแห่งนี้ เนี่ยเป็นธรรมเนียมของพระภิกษุ ทั้งห้ารูปในภัททกัปนี้อ่าเห็นไหม ของอะไรก็ต้องทำตามตามตามกันมาเป็นประเพณีเป็นธรรมเนียมนะเป็นธรรมเนียม ซึ่งแปลกแยกออกไปไม่ได้เลยเคยอย่างไรก็เคยเป็นอย่างนั้น ทุกๆพระองค์มา จำได้ไหมสมัยเมื่อครั้งที่ว่าพระพุทธองค์จะทรงคูบัลลังก์ นั่งสมาธิ เนี่ย หันหน้าไปทางทิศนี้ทางทิศ เหนือ ก็ไม่ได้ ไม่ใช่ทิศของที่พระพุทธองค์จะทรงนั่งทำสมาธิ พระแม่ธรณีนี่ตะแคงแผ่นดินเลยนะ <laughs> ตะแคงแผ่นดินตรงที่เฉพาะแค่ตรงนั้นเนี่ย กว้างเอาเราเอาเราเป็นว่าแค่กว้างวายาวาก็แล้วกันเฉพาะกว้างยาวายาวาเนี่ยตะแคงเลยไม่รองรับตรงนี้ไม่ใช่ที่ที่พระพุทธองค์จะนั่ง เห็นไหม แล้ว หันมาทางทิศใต้ พระแม่ธรณีก็ตะแคงอีกตะแคงพระแม่ ประแคงตะแคงพื้นธรณีอีกว่าตรงนี้ก็ไม่ใช่ที่นั่งของพระพุทธองค์ ที่จะทำสมาธิ เอาหันไปทางทิศตะวันตก พระแม่ธรณีก็ตะแคง พื้นแผ่นดินอีกกว้างยาวยาวาเนี่ยเฉพาะที่นั่งเนี่ยตรงนี้ก็ไม่ใช่ที่นั่งไม่รองรับ <laughs> ใช่ไหม เป็นไปได้จนกระทั่งหันมาทางทิศตะวันออก อ่า พระแม่ธรณีก็เฉยนิ่งเสียอ่อนตรงเนี้ยถูกแล้วที่พระพุทธองค์ทุกๆพระพุทธองค์ พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์จะต้องนั่งหันหน้าไปทางทิศ ตะวันออกเท่านั้นเห็นไหมโอ้มันมันไม่ใช่ธรรมดานะมันเป็นเรื่องอะอะ อะ จะว่าอาจินไตยก็ใช่นะหรือว่าจะเป็นเฉพาะบุคคลที่พิเศษยิ่งใหญ่เหนือโลกทั้งหลายก็น่าจะใช่นะก็น่าจะใช่ ไอเรามันยังไม่ถึงเราก็อย่าไปคิด ว่ามันจะเป็นไปได้หรืออย่างนั้นอย่างนี้เราอย่าไปคิดเอาแค่โสดาบันเราเป็นได้หรือยัง <laughs> โสดาบันเราเป็นได้หรือยังสกทาคามีเราเป็นได้หรือยัง อนาคามีเราเป็นได้หรือยัง สกิทาคามีเราเป็นได้หรือยัง เว้นไว้ตั้งแต่อรหันต์ขึ้นไปก็แล้วกันไม่ต้องไปพูดถึงนะ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปคิดถ้าหากว่าเราได้โสดาบันความคิดความรู้สึกของเราก็จะ แปลกแตกต่างจากปุถุชนธรรมดาทั่วไป และเมื่อเป็นพระอนา อนาคามี ความคิดของเราก็จะแปลก แปรเปลี่ยนจากโสดาบันและจากปุถุชนโดยทั่วไป แล้วก็อาจจะมีฤทธิ์มีอะไรขึ้นมาได้โดยอัตโนมัติอันนี้มันเป็นปัจเจกบุคคลเป็น เป็นสิ่งที่ เรายังกล่าวไม่ได้ ซึ่งต่อไปก็จะมีพระพุทธองค์ก็จะ ถามปุจฉาวิสัชนาให้กับ ภิกษุและก็ปุถุชนทั้งหลายได้ตอบ เป็นลำดับชั้นลำดับชั้นลำดับชั้น เดี๋ยวญาติโยมก็จะเข้าใจว่าแต่ละระดับชั้นนั้นเขา สามารถรู้รับรู้ถึงกันและกันหรือไม่อ้าววันนี้ก็ สิบเอ็ดนาทีเข้าไปแล้วก็ต้องขอความสุขความเจริญจงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร